ลูกค้าธอส.สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคุณสู้เราช่วยได้แล้วนะครับ เริ่ม 6 มกราคมนี้เป็นต้นไปครับ นายกมลภพวีระพละกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยนะครับว่าทางธอส.นั้นในฐานะสถาบันการเงินของรัฐพร้อมดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลกระทรวงการคลังและร่วมมือกับธนาคารแห่งประเทศไทยในการร่วมแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนของประชาชนผ่านโครงการคุณสู้เราช่วยครับโดยเปิดให้ลูกค้าของธนาคารที่มีวงเงินสินเชื่อไม่เกิน 5 ล้านบาทที่ทำสัญญาก่อนวันที่ 1 มกราคม 2567 และมีสถานะค้างชำระเกิน 30 วันแต่ไม่เกิน 365 วันหรือมีสถานะค้างชำระไม่เกิน 30 วันที่เคยปรับโครงสร้างหนี้และเคยค้างชำระมากกว่า 30 วันระหว่างปี 2565 ถึง 2567 สถานะดังกล่าวนี้นับแค่ 31 ตุลาคม 2567 เท่านั้นนะครับสามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชัน GHB All Gen หรือแอปพลิเคชัน GHB All Be Friend ตั้งแต่วันที่ 6 มกราคมนี้ไปจนถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 ครับสำหรับโครงการคุณสู้เราช่วยนี้นะครับก็จะแบ่งความช่วยเหลือออกเป็น 2 มาตรการด้วยกันครับคือมาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์และมาตรการจ่ายปิดจบผู้ที่สนใจนะครับเข้าร่วมโครงการสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทุกสาขาทั่วประเทศครับ